หลังจาก All New Isuzu Mu-X เปิดตัวในไทยเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ซึ่งมีกระแสตอบรับจากลูกค้าชาวไทยดีมากเลยนะครับ และก่อยอดขายอันดับ สอง ไว้ได้อย่างเหนียวแน่น อีกหนึ่งตลาดที่สำคัญของ Isuzu Mu-X นั่นคือออสเตรเลีย กับการครองเจ้าตลาดอันดับหนึ่งในรถพิกัดเดียวกัน ทำให้โฉมใหม่ถูกจับตามองเป็นพิเศษ โดยล่าสุดมีการปล่อยทีเซอร์ออกมาแล้ว ก่อนจะมีการเปิดตัวในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้สำหรับโฉมใหม่ของ Isuzu Mu-X จะมีดีไซน์ไม่ต่างไปจากตลาดบ้านเรานะครับ แต่ภายในจะมาในโทนสีดำล้วน เบาะนั่งหุ้มหนังใหม่คนละลายกับเวอร์ชันไทย มีหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วแบบเดียวกัน ซึ่งหลังกล่องเก็บของคอนโซลกลาง ของไทยจะมีทั้งช่อง ยู เอส บี สอง จุด และปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่ง จุด ส่วนออสเตรเลียจะมีเฉพาะช่อง ยู เอส บี นอกจากนี้เวอร์ชันออสเตรเลียจะใส่ดิฟล็อกหลังมาให้ด้วยนะครับ ส่วนของไทยไม่มีมาให้ แถมพวงมาลัยยังได้แบบ power ไฟฟ้า และตัวช่วยการขับขี่อัจฉริยะ ไอ ดี เอ เอส ซึ่งคาดว่าจะมีระบบที่มากกว่า หากอ้างอิงจากกระบะ Isuzu D-Max จะมีทั้งเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ แจ้งเตือนสิ่งกีดขวาง ระบบเบรกอัตโนมัติหลังเกิดการชน เบรกฉุกเฉินขณะเลี้ยว ตัดกำลังเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางด้านหน้า คุมรถให้อยู่ในช่องทาง แจ้งเตือนการออกนอกเลน Adaptive Cruise Control ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งเป็นต้น สำหรับขุมพลังจะมีเพียงบล็อกเดียวเท่านั้นนะครับ คือเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล สามพัน ซีซี ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที พร้อมเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด แม้ตอนนี้ยังไม่เผยราคาออกมา แต่ก็มีการเปิดรับจองแล้วนะครับ โดยผู้ที่ลงทะเบียนสั่งจอง หนึ่งพันห้าร้อย ท่านแรก รับทันทีนาฬิกา G-Shock รุ่นพิเศษจาก Isuzu